ยางหลังซ้ายรถมาแล้วนะครับนี่ครับ ครับรถมาแล้วครับ
กับผมพันเอกกิติศักดิ์บางพิมายผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 ครับ
สถานการณ์ในพื้นที่เพื่อเราทราบวันนี้ครับ มาอย่างเส้นทางนี้คือนะครับณปัจจุบันอยู่ที่บริเวณจุดปลดต่าง อำเภอกาบเชิง เป็นความรับผิดชอบของร้อยทหารทางทิศเหนือคือด้านนี้ครับและทางทิศใต้คือฝั่งหน้าผาฝั่งกัมพูชานะครับเป็นฝั่งกัมพูชาทั้งหมดครับสำหรับช่องกลางนะครับและบริเวณพื้นที่ช่องสายตะกูครับณปัจจุบันนี้บริเวณพื้นที่ช่องจอมจะมี แหล่งสำคัญคือเป็นพื้นที่ทั้งสามช่องทางเนี่ยเป็น
โต้กำลังฝ่ายตรงข้ามที่รุกล้ำอธิปไตยจัดปัญหาเงื่อนไขชายแดนและปฏิบัติภารกิจอื่นๆเมื่อสั่งโดยรับผิดชอบพื้นที่ตั้งแต่ทิศตะวันตกของลำห้วยประเดกไปจนถึงทิศตะวันออกของช่องเหว
คือทางด้านปีก ของหน่วยทางด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกครับเราวางกำลัง
จุดตรวจการช่องโชค และจุดตรวจการช่องปิงและมี1จุดเฝ้าตรวจที่บริเวณช่องจอม
ขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม
กองกลางครับ
ครับอีกภาพครับ หนึ่งสองสาม อีกภาพ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสี่เหล่าทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจสารอินตการ